สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิดพาทุกคนขึ้นเขามาที่หมู่บ้านโอปาโกนะคะน่าจะอยู่ในเขตคอนโตนโวหรือว่าฟิบูกนะคะนิดไม่แน่ใจเนาะก็จะมาที่ชาเล่บนเขาของครอบครัวนะคะเป็นวันพิเศษ เป็นวันนัดทานข้าวเมนูพิเศษสำหรับปีนี้นะคะเป็นธรรมเนียมของครอบครัวเนาะมาถึงชองชองก็รีบเปิดไวน์ดีๆให้พวกเราเลยค่ะแล้วก็โซเนียนะคะเตรียมของทุกอย่างรอเรียบร้อยแล้วค่ะนิดมาถึงประมาณ 11 โมงกว่าๆก็ฝนตกนิดๆนะคะนี่ไส้กรอกที่เราจะกินเป็นเครื่องเคียงกับขาหมูนะคะแล้วก็จะมีมันฝรั่งอบชีสนะคะก็จะเรียกว่า gratin pomme de terre นะคะนี่มาถึงโซเนียกินโชว์อีกแล้วค่ะตามสไตล์นะคะแล้วก็ตามด้วยเต้นโชว์อีกสักนิดค่ะโยกซ้ายโยกขวา <laughs> เหมือนเดิมนะคะนี่แกเตรียมไว้ทุกอย่างเลยค่ะนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงก็ ดื่มทักทายกันนะคะพอได้เวลาแล้วน้องปั้นแล้วก็กีโยมนะคะก็จะเป็นคนไป เอาขาหมูขึ้นบ้านค่ะชิ้นใหญ่มากทุกคนชิ้นนี้นะประมาณ7กิโล8ขีดนะคะหนักมากนิดลองยกแล้วยกแทบไม่ขึ้นนะคะก็จะเป็นกีโยมนะคะหน้าที่หั่นขาหมูนะคะหั่นเนื้อหมูให้พวกเราเนาะน้องปั้นก็จะเป็นคนตัก เขาเรียกว่าอะไรกระหล่ำนะคะกระหล่ำออกจากซุปนะคะแยกน้ำซุปแล้วก็แยกกระหล่ำออกด้วยกันเพื่อจะไปจัดเสิร์ฟ ก่อนที่จะกินขาหมูนะคะนี่ชิ้นใหญ่ๆแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยววางตัวนี้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอาขึ้นบ้านนะคะขั้นตอนการทำก็คือจะลอกหนังออกนะคะเขาจะลอกหนังออกหั่นเอาแค่เนื้อเท่านั้นนะคะเพื่อ มากินเนาะส่วนมากเท่าที่นิดสังเกตเขาไม่คนที่นี่ไม่ค่อยจะกินพวกหนังสักเท่าไหร่นะคะหนังไก่หนังหมูอะไรแบบนี้เขาจะไม่ค่อยกินกันนะคะนี่มาถึงก็เหมือนเดิมค่ะเทศกาลกินขาหมูประจำปีของครอบครัวก็จะถ่ายรูปเหมือนเดิมทุกปีนะคะถ่ายทุกปีขาหมูก็ลักษณะเหมือนเดิมแต่ก็ถ่ายทุกปีค่ะนี่นะคะคนก็มาประมาณ10กว่าคนนะคะเป็นพี่น้องฝั่งแม่ของป๊าป๊านะคะก็ญาติผู้ใหญ่หลายคนไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็เราก็ยังคงธรรมเนียมของครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ โซเนียนะคะ <laughs> คุยเก่งแล้วก็ชอบ entertain ทุกคนเหมือนเดิมนะคะนานแล้วเนาะนิดไม่ได้ถ่ายคลิปกับ โซเนียแล้วก็จองจองเลยนะคะเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะนี่ค่ะลักษณะการทำก็จะลอกหนังหมูออกแบบนี้นะคะ ลอกออกแล้วก็หั่นเอาเฉพาะเนื้อเท่านั้นนะคะเพื่อมาเสิร์ฟเนาะขั้นตอนก็คือหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเสิร์ฟบนโต๊ะแล้วก็มันฝรั่งอบมาบนโต๊ะเหมือนกันนะคะแต่ว่าขั้นตอนการกินแล้วก็จะกินซุปก่อนนะคะตามด้วยขาหมูแล้วก็ซอสซิดนะคะ น้องปั้นถ่ายคลิปแม่แล้วก็แกล้งแม่สั่นกล้อง <laughs> สั่นกล้องแกล้งแม่นะคะวันนี้อากาศดีค่ะหลังจากที่ฝนตกตอนเช้าบ่ายๆมาก็เริ่มมีแดดนะคะก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะได้ทานข้าวกันแล้วค่ะ นี่นะคะหั่นแบบนี้แหละค่ะต้องใช้เครื่องหั่นนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อแน่นมากค่ะเป็นขาหมูรมควันเนาะหั่นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะโซเนียทำทุกอย่างเลยค่ะวันนี้น่ารักมากนิดก็ช่วยล้างช่วยเก็บนะคะเพราะว่านิดบ้านอยู่ไกลเนาะอยู่วาเล่ก็มาถึงก็ ได้เวลาทานอาหารแล้วค่ะ ก็จองจองนะคะจะเป็นคนเสิร์ฟไวน์ให้ทุกคนจะเป็นไวน์ของแกเองนะคะ แกจะมีกราฟสำหรับเก็บไวน์โดยเฉพาะนะคะ จะมีไวน์ดีๆเยอะมากเลยค่ะนี่นะคะ ซุปที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เราก็จะกินซุปก่อนขั้นตอนแรกนะคะ ตามด้วยขาหมูมันฝรั่งอบนะคะ ในซุปเราก็จะปรุงใส่ ซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถซดร้อนๆก่อนที่จะกินขาหมูมันๆนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้นิดไม่ได้กินเยอะแล้วก็ไม่ดื่มเยอะนะคะ ก็นี่ค่ะมันฝรั่งอบก็อร่อยมากนะคะ หอมมากตอนที่มาถึงนี่หอมทั่วบ้านเลย นี่นะคะขาหมูที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้เน้นเอาแค่เนื้อนะคะ เดี๋ยวทานกันเสร็จเรียบร้อยนะคะนิดจะพาทุกคนไปสำรวจป่าเห็ดเป็นป่าเดิมที่นิดเคยไปกับกีโยมเมื่อปีที่แล้วถ้าใครยังจำกันได้นะคะ ไปดูกันว่ากลางเดือนตุลาแบบนี้ยังจะมีเห็ดให้เราได้เก็บหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆน่าจะมีกว่าแถบวาเล่นะคะนี่แหละค่ะทุกคนก็จะเป็นเมนูง่ายๆสำหรับวันครอบครัวนะคะ เป็นเหมือนกับว่าธรรมเนียมของครอบครัวค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ